เขาวงกตแห่งนี้มีกระจกเยอะเกินไป แถมยังมีเอฟเฟกต์แสงสีที่ทำให้แทบจะแยกไม่ออกว่าเส้นทางอยู่ตรงไหนสำหรับเด็กๆที่ซุกซนและชอบวิ่งเล่นเป็นธรรมชาติ ผลที่ตามมาก็คือ พวกเขาวิ่งพุ่งชนกระจกไปหลายต่อหลายคน บางคนโชคดีไม่ชนเข้าเต็มๆ แต่ก็เดินวนไปวนมาอยู่ตั้งนาน กว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองยังอยู่ที่เดิม และที่โหดกว่านั้นคือมีบางเขาวงกตที่เพิ่มระดับความยากโดยการแทรกกระจกใสเข้าไปด้วยทำให้ยิ่งแยกไม่ออกว่าอะไรคือผนังจริง อะไรคือเส้นทางที่ไปต่อได้ การใช้แค่สายตาอย่างเดียว อาจไม่ช่วยมากนัก เพราะภาพที่เห็นอาจหลอกตาเราได้ แต่การสัมผัสจะไม่โกหกคุณ หากลองใช้มือคลำเส้นทาง หรือใช้แท่นฟองน้ำช่วยทดสอบก่อนเดินไปข้างหน้า นอกจากนี้บางจุดของกระจกในเขาวงกตอาจไม่ได้แนบสนิทกับพื้น หากสังเกตขอบพื้นให้ดี อาจพบความแตกต่างเล็กน้อยที่เป็นจุดบอกใบ้ทางออกได้ แต่แน่นอนว่าก็ยังมีเด็กหัวแข็งบางคนที่ชอบวิ่งลุยแบบไม่คิดอะไร และเขาวงกตกระจกก็คือบทเรียนสุดโหดที่ออกแบบมาเพื่อปราบเด็กแสบเหล่านี้โดยเฉพาะ และพวกเขาจะต้องระวังในการเดินและวิ่งนับแต่นี้ต่อไป